หลังจากที่เป็นประเด็นมาแรงในตอนนี้นะคะสำหรับวงการหมอลำนะคะ เป็นผู้ใดสำหรับสาวหล้าลำละคอนพี่น้องนะคะซึ่งหลายๆคนก็สิรู้จัก ซึ่งพี่หลาก็สิเอาเรื่องราวของเพิ่นตั้งแต่แรกพุ่นละไปนะคะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าความเป็นมาต่างๆนี่เป็นจั่งใดห่าลางคนอาจสิบ่ทันได้รู้นะคะ เรื่องราวมันเป็นจั่งซี้พี่น้องนะคะ ก็คือว่าสำหรับสาวหล้าลำละคอนนี่นะคะ เพิ่นก็อยู่อ่าสปป.ลาวพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยได้ตัดสินใจที่สิลาบ้านเกิดนะคะ เพื่อเดินตามหาความฝันนะคะ ก็คือได้ตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทยพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดพี่น้องคะสำหรับผลงานของทางสาวหล้าลำละคอนนี่ก็คือว่า เพิ่นมีผลงานในทางด้านการ cover เพลงพี่น้องค่ะบ่ว่าผู้ใดสิให้เลาไป cover เพลงใดนี่เลาก็ไปเบิดพี่น้องค่ะญ้อนว่าเลาก็อยากเป็นนักร้องนำพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดพี่น้องค่ะ อันที่เฮ็ดให้เลาตัดสินใจที่สิมาสมัครเป็นนักร้องนะคะ ในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะญ้อนหยังญ้อนสาเหตุหยังมันเป็นจั่งซี้พี่น้องค่ะ ก็คือว่าแต่ละเพลงที่ทางสาวหล้าลำละคอนนี่ได้ตัดสินใจที่สิ cover ออกมาพี่น้องค่ะ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ล้นหลามอย่างล้นหลามพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์ว่าเป็นหยังคือบ่ลองไปสมัครเป็นอ่าศิลปินในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก็ถือว่าเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นหมอลำดังในประเทศไทยก็ว่าได้พี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้สำหรับสาวหล้าก็เลยตัดสินใจที่สิอ่าทักไปสมัครกับทางบอสโจนะคะก็ได้มีการทักไปอ่าในแชทพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้สำหรับทางบอสโจก็คือว่าได้มีการตอบกลับอ่าคือส่งกดเยี่ยมมาซื่อๆพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ก็คือว่าเวลาผ่านไปโดนแล้วพี่น้องค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งค่ะสำหรับสาวหล้าก็รู้สึกว่ารู้สึกท้อนะพี่น้องก็รู้สึกท้อบัดนี้ก็เลยได้ตัดสินใจที่สิเดินทางค่ะ เดินทางมาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพมหานครพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิเตออ่าตามหาความฝันต่อไปพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้บ่รู้ว่าอิหยังดลใจพี่น้องค่ะ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาพี่น้องค่ะสำหรับสาวหล้าค่ะ ก็คือว่าได้ไปไหว้ขอพรพี่น้องค่ะอ่าอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องค่ะบัดนี้ก็ขอพรว่าขอให้สิ่งที่ต้องการหรือว่าสิ่งที่อยากเป็นนี่ขอให้มันเป็นจริง ขอให้อ่าสมหวังประมาณนี้พี่น้องค่ะแล้วบัดนี้พอตาอ่าบ่ทันได้โดนพี่น้องค่ะ ในค่ำคืนวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาพี่น้องค่ะ บอสโจก็คือว่าได้มีการทักหาทางสาวหล้าลำละคอนนะคะ ทักหาโดยที่ว่าเป็นเรื่องจริงจังว่าอ่าก็ประมาณแบบว่าให้เดินทางมาออดิชั่นนำประมาณนี้พี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้เลยเฮ็ดให้พี่น้องค่ะสาวหล้าลำละคอนนี่ได้ตัดสินใจเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมหานครเพื่อที่สิไปจังหวัดมหาสารคามเพื่อที่สิไปออดิชั่นกับทางบอสโจยมนิลพี่น้อง ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งหลายๆคนก็สิรู้อยู่พี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้พ่อตาสาวหลาเดินทางไปอ่าก็มีการออดิชั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ก็คือว่าบอสโจก็ว่ารอการพิจารณาพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดสำหรับอ่าอ่าบอสโจก็ว่ารอรอนะคะ รอการออดิชั่นครั้งใหญ่ก็คือในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ระยะอ่าระหว่างที่ทางสาวหลานี้ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ รอรอมื้อที่สิออดิชั่นก็คือวันที่ สิบเก้านะคะ ก็คือว่าบอสโจก็ให้ทางสาวหลานี่พักอาศัยอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยความดูแลของทางคุณหมวย ซึ่งคุณหมวยก็คือเป็นนักร้องรถแห่พี่น้องค่ะอ่าแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้กินสำหรับบอสโจก็คือว่าดูแลอย่างดีว่าซั่นเถาะไปพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดมื้อที่หลายๆคนรอลุ้นมารอลุ้นก็คือว่ามาฮอดแล้วพี่น้องนะคะ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็คือว่าบอสโจได้มีการออดิชั่นเมื่อสิเป็นอ่าครั้งแรกที่ได้เฮ็ดแบบใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังแบบนี้สำหรับการออดิชั่นพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้อ่าศิลปินที่เข้ามาร่วมออดิชั่นประมาณ สี่สิบห้า คนหลายอยู่เด้พี่น้องค่ะแล้วก็แต่ละคนนี่คือว่าดีกรีบ่ธรรมดาพี่น้องค่ะ แต่ว่าอ่าหลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทยตอนนี้คือว่าเชียร์สาวหล้าอย่างเต็มที่แล้วก็ดันอย่างเต็มที่พี่น้องนะคะแล้วบัดนี้พอตามผลประกาศออกมาพี่น้องว่าบ่ผ่านคำว่าบ่ผ่านนี่ก็คือว่าศิลปิน แต่ละคนนี่ดีกรีบ่ธรรมดาแล้วก็เสียงดีแรงพี่น้องสาวหล้าเลยบ่ผ่านในจุดๆนี้แล้วก็อาจสิมีหลายเหตุผลที่ว่าทางบอสโจอ่าก็บอกไปแล้วแล้วก็มีกฎแต่ละหม้องแต่ละหม้องนี่การเฮ็ดงานนี่ก็ต้องมีกฎมีระเบียบพี่น้องนะคะระเบียบสำหรับบอสโจก็ได้แจ้งมาตลอดว่าเป็นหยังคือบ่รับเป็นหยังคือบ่อันนี้นะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดสำหรับหลังจากที่ทางสาวหล้าคือว่าบ่ได้ผ่านการออดิชั่นพี่น้องนะคะบัดนี้ก็อ่าได้อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าแล้วบัดนี้ความฝันต่อไปก็คือว่าเดินหน้าในอ่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะสเตรียมที่สิไปสมัครแดนเซอร์ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดนะคะก็คือว่าทางผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดพี่น้องนะคะแห่งเพชรลำเพลินหัวหน้าวงเพชรลำเพลินพี่น้องค่ะเพิ่นได้ตัดสินใจที่สิเดินทางนะคะมาหาสาวหล้าลำละครเพื่อที่สิทาบทามประมาณว่าให้ไปอยู่ในวงเพชรลำเพลินนำญ้อนว่าทางพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ต้องการที่สิอยากได้ นักร้องทางภาคลาวอยู่แล้วพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยได้ตัดสินใจเพื่อที่สิเดินทางมาหาทางสาวหล้าลำละคร ซึ่งสำหรับสาวหล้าลำละครนี่ก็คือว่าอยู่นำคุณย่าสุภาพนะคะ ซึ่งสำหรับคุณย่าสุภาพนี่ก็เป็นแม่ของทางผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้สำหรับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้เดินทางมาอ่าพูดคุยแล้วก็มีการไลฟ์สดเว้ากับสาวหล้าลำละคร ซึ่งในการไลฟ์สดครั้งนั้นพี่น้องค่ะเฮ็ดให้คนเข้ามาเบิ่งนี่จำนวน ห้าพัน ขึ้นพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใหญ่บ้านก็ว่า เพิ่นบ่เคยมีคนมาเบิ่งหลายปานนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของหมอลำเพชรลำเพลินเลยก็ว่าได้พี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้คือว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ตัดสินใจที่สิอ่าชักชวนแล้วก็ทาบทามให้สาวหล้าลำละครนี่มาอยู่ในวงเพชรลำเพลินนำพี่น้องค่ะบ่ว่าสิด้วยน้ำเสียงหรือว่าบุคลิกต่างๆพี่น้องค่ะ ทางพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็สนใจที่สิอ่าอยากได้อ่าสาวลาวมาอยู่ในวงนำพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้ก็คือว่าทางพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้เวลาตัดสินใจเป็นเวลามื้อหนึ่งพี่น้องค่ะ แล้วบัดนี้มื้อต่อมาทางพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้ตัดสินใจเดินทางมาหาสาวหล้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่สิฟังคำตอบว่าสาวหล้าลำละครสิตัดสินใจจั่งใดสิตกลงว่ามาอยู่ในเพชรลำเพลินบ่พี่น้องค่ะ ก็คือว่าตอนนี้ก็ได้ตัดสินใจไปอยู่ในเพชรลำเพลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วญ้อนหยังว่าติญ้อนคำว่าสาวหล้าลำละครนี่อยากสิเป็นหมอลำอยู่แล้วพี่น้องค่ะ ก็คือว่าได้เฮ็ดตามความฝันก็บัดนี้ก็เลยตัดสินใจที่สิมาอยู่ในหมอลำเพชรลำเพลิน ซึ่งเทิงร้องไห้เทิงตอบว่าอ่าขอบคุณสำหรับแม่พรภิรดีกับทางผู้ใหญ่บ้านที่เอ็นดูแล้วก็อ่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ สนับสนุนอยากสิให้ทางสาวหล้านี่ไปอยู่นำหมอลำเพชรลำเพลิน และตอนนี้เป็นจั่งใดบ่ว่าสิเป็นกระแสหรือว่าอิหยังต่างๆพี่น้องค่ะ มาแรงอีหลีสำหรับสาวหล้าลำละครพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้เตรียมเลยพี่น้องค่ะสำหรับแม่พรภิรดีก็คือว่า ได้เห็นว่าสาวหล้าลำละครนี่มีกระแสแรงพี่น้องก็เลยตัดสินใจให้อาจารย์นักแต่งเพลงนี่แต่งเพลงให้แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าแต่งเพลงเรียบร้อยแล้วชื่อเพลงก็ประมาณว่าสานฝันข้ามฝั่งโขงประมาณนี้พี่น้องคันจำบ่ผิดเด้พี่น้องค่ะ ก็ต้องรอเบิ่งรอดอนรอแชร์ว่าเพลงนี้สิ on air ในมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจสำหรับสาวหล้าลำละครพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสิมาบอกสู่พี่สู่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ